นี
นี่
เราโยก่ย้ายจากเรือนไทยข้างบนลงมาร้านอาหารด้านล่างแล้วก็เปลี่ยนมูดไปเลยพี่ปอ
ครับ ครับผมอันนี้ก็จะดูเป็นมีความ
ดูแบบเงียบ
modern ขึ้นเนาะแต่ว่าก็ยังมีความเป็นไม้ๆอยู่
อืม ใช่แล้วค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยข้างหน้าของเราก็คืออาหารชาววังเลย
ครับ คือกินแล้วแบบต้องแบบ สงบเสงี่ยมไหมเป็นชาววังทำไมอ่ะ
ก้มไม่ได้นะ กินเราก้มไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องยืดอย่างเดียว
ทำไม อ๋อเป็นชาววังเหรอชาววังก้มได้สิชาววังก้มกราบเลยนะ
อ๋อก็จริง
<laughs> ครับ
อืม
เป็นยังไง
อืม
รสชาติเมี่ยงลาว
อืม อืม
อืม อืมระหว่างที่ไข่เคี้ยวเราจะกินข้าวตังหน้าตั้งนะครับ อือหือ
เขาทำข้าวตังมาดีมากเลยค่ะ
หอมมากหอม
อืม
หอมกลิ่นข้าวเลยอ่ะข้าวตังอ่ะ
อืม
กลิ่นข้าวชัดเจนมีความกรอบนะครับ
ตัวเมี่ยงลาวของเขาคือมีความหวานนะคะแล้วก็เคี้ยวง่ายมากตอนแรกไข่นึกว่าตัวผักกับตัวหมูอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบเคี้ยวยากหรือเปล่าแต่พอเหมือนกัดเข้าไปแล้วทุกอย่างแบบเคี้ยวง่ายมากแล้วก็คือตัวเนื้อหมูเขาอะค่ะพอเขาเอาไปผัดกับแบบน้ำปลา
อืม อืม อืม
มันมีความหอมของน้ำปลาด้วยให้ความหวานและกินคู่กับกระเทียมเจียวกับพริกสดอะโห
อืม
ดีมากถ้าใครไม่เคยกินต้องมาลองนะคะ
อืม ส่วนข้าวตังหน้าตั้งเนี่ยมันจะมีความถั่วที่นี่ถั่วเขาจะไม่ได้ทำมาละเอียดมาก
อืม
จะมีความหยาบๆมีเนื้อให้เคี้ยวนะครับรสชาติก็จะออกมีความหวานๆเค็มๆมีความหอมแล้วก็เหมือนกินหลนแต่ใส่ถั่วเข้าไปเยอะๆอ่า
อืม อืมอืม อืม อ
อื้อหือื
ม
มันมีความถั่ว
อืม
นุ่มๆละมุนละมุนครับที่นี่เขาจะไม่ได้ปรุงรสมาจัดมาก
อืม
จะเป็นความเค็มๆหอมๆมีกลิ่นพริกไทยนิดๆมีความมันของถั่วแล้วเนื้อถั่วเขาก็ยังคงมีความหยาบๆนิดนึง
อืม อืม อืม
อร่อยไหม
อืม
นี่เห็นไหมมันสดชื่นมันเป็นความแบบหอมหวานที่มีความสดชื่น
อืม เป๊ะแบบที่พี่ปอพูดเลยค่ะ
นี่เลย
หอมกะทิ
หมูกะทิหอมมากนะครับ
หวานสับปะรดอืม
โหที่นี่กะทิหอมมาก
หอมมากตัวแจงรอนก็คือเนื้อแน่นมากเลยนะคะเนื้อปลาคือแบบว่าแน่นมากไม่มีก้างไม่มีแบบอะไรมารบกวนจิตใจเลยเราเคี้ยวได้แบบว่ามีความสุขมากพี่ปอรู้ไหมว่าทำไมร้านนี้ถึงชื่อว่าไกหวอเจ้าของเดิมอ่ะเขาตั้งชื่อไกหวอเมื่อยุคที่กรุงเทพมีชื่อว่าพระนครอ่ะพี่ปอเกิดทันไหม
ครับ อ่าในยุคสงครามโลกครั้งที่สองที่แบบมันจะมีหวอเวลาแบบ
ใช่เวลาแบบมีระเบิดลงอะไรเงี้ยที่แบบหวอ
อืม ผมเกิดทันผมเกิดทันยุคนั้นแบบเออมันเป็นยุคที่คือแบบบ้านเมืองมันแบบมีสงครามเข้ามาใช่ไหม
จริงเหรอ อืม อืม
เวลาแบบระเบิดลงปั๊บโกโบริโกโบริระเบิดลงปั๊บเรามันก็จะมีหวอเตือนแล้วคือเขาก็เลยมาสร้างบ้านออกมาจากเมืองนิดนึง
คนก็จะวิ่งไปหลบ ใช
ก็เลย่เรียกว่าไกล เสียงหวอที่อยู่ในพระนครนั่น่เอง
ใช เขาก็เลยคุณปู่เนี่ยก็เลยได้ชื่อว่าพญาไก่หวอ
อืม
น่ารักเนาะ